สวัสดีครับ ผมชื่อแบงค์จากร้าน Projector หนึ่งศูนย์แปด ในวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าโปรเจคเตอร์ Wanbo TT จะเป็นยังไงเรามารับชมกันเลย Wanbo TT โปรเจคเตอร์ตัวเล็กหน้าตาเรียบๆแต่ฟีเจอร์เพียบ น้ำหนัก หนึ่งจุดหก กิโลกรัม ใช้งานได้ดีทั้งในบ้านและนอกบ้าน มาพร้อมกับระบบสมาร์ททีวีในตัว มีแอปพลิเคชันสุดฮิตอย่าง Netflix YouTube และ Amazon Prime มาให้ในตัวเครื่อง เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้อย่างเสถียรด้วยคลื่นความถี่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ในส่วนของอุปกรณ์ที่มาพร้อมกับตัวเครื่องของ Projector Wanbo TT นั้นมีอุปกรณ์ตามนี้ หนึ่ง รีโมท มี Power Adapter และสาย เอ ซี Power และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าตัว Wanbo TT นะครับผม ด้านบนจะมีปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง นี่ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้าเลนส์นะครับ เราถ้าเราพลิกมาด้านหลังก็จะมีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับ ทั้งในส่วนของ ดี ซี Power มีพอร์ต ยู เอส บี มี เอช ดี เอ็ม ไอ ต่อออกลำโพงหรือหูฟังเป็น Audio Out แบบ Mini Jack สามจุดห้า นะครับ ตัวเครื่องใช้หลอดภาพแบบ แอล อี ดี อายุการใช้งานนานถึง สองหมื่น ชั่วโมง ความสว่าง หกร้อยห้าสิบ ลูเมนส์ ความละเอียดของภาพอยู่ที่ Full เอช ดี หรือ หนึ่งพันแปดสิบ พี ฉายภาพได้ขนาด สี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้ว ตัวเครื่องใช้ ซี พี ยู MediaTek เอ็ม ที เค เก้าสองหกหก มาพร้อมกับ รอม แปด กิก และ แรม หนึ่ง กิก ตัวเครื่องมีลำโพง สอง ตัวอยู่บริเวณด้านหน้า กำลังขับ ห้า วัตต์ รองรับระบบเสียง Dolby Atmos ที่จะช่วยให้เสียงนั้นมีความก้องกังวานและมีความชัดเจน สามารถปรับเสียงเบสและเสียงแหลมได้ ผ่านเมนูของตัวเครื่อง นอกจากนี้ตัวเครื่องยังสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆ ผ่านช่องทางบลูทูธเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง อีกด้วยนะครับ ตัวเครื่องสามารถปรับ keystone ในแนวตั้งแบบอัตโนมัติได้ หรือจะปรับแก้ไขมุมภาพทั้งสี่มุม ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ฟีเจอร์การปรับ keystone นี้ จะช่วยให้เราไม่จำเป็นต้องวางเครื่องขนานไปกับหน้าจอ สามารถวางเครื่องหลบมาทางซ้ายหรือมาทางขวา และใช้ฟีเจอร์นี้ปรับภาพให้เป็นแนวตรงได้อย่างที่เราต้องการนะครับ ในหน้าเมนูนั้นเราสามารถย่อหรือซูมภาพได้ รวมไปถึงปรับโฟกัส ซึ่งเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะปรับแบบอัตโนมัติ หรือเราจะปรับผ่านรีโมทก็ทำได้ครับผม ในส่วนของ Netflix นั้น ตัวเครื่องนั้นได้รองรับมาตรฐาน วาย วาย แอล วัน Certification ทำให้สามารถดู Netflix ได้ด้วยความละเอียดสูง ภาพคมชัดจัดเต็มกันเลยทีเดียว หรือวันไหนอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาดูวิดีโอจาก YouTube ก็ทำได้เช่นกันนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้ก็คือ การเล่นอินเทอร์เน็ตผ่านแอปพลิเคชันในตัวเครื่อง ไม่ว่าจะดูข่าว เช็คเมล ท่องโลกโซเชียล จอใหญ่สะใจไม่ต้องพึ่งโทรศัพท์มือถือหรือคอมพิวเตอร์ ในส่วนของราคาขายของเจ้า Projector Wanbo TT นั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท รับประกัน หนึ่ง ปี ถ้าหากท่านใดสนใจสามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ Projector หนึ่งศูนย์แปด นะครับ สุดท้ายนี้รบกวนทุกท่านฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Projector หนึ่งศูนย์แปด กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ